สุทธิ น้องหญิง ท่านพี่ อ้างเคยเกิดเป็นราพันเซลกับบาร์บี้ หลอกลูกศิษย์สร้างหุ่นปั้นกราบไหว้บูชา ก่อนสูญเงินนับล้าน กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมาก เมื่อซาร่าอดีตลูกศิษย์ของน้องหญิงและท่านที่ ออกมาเปิดโปงเรื่องราวสุดที่ผ่านรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย โดยอ้างว่าตนเองถูกหลอกให้ศรัทธาและเชื่อในคลื่นพลังบุญ ซึ่งกลุ่มนี้กล่าวอ้างว่าสามารถรักษาโรคได้ แต่สุดท้ายเธอกลับต้องสูญเงินไปกว่า 2 ล้านบาท และพบว่าทั้งหมดอาจเป็นเพียงเรื่องโกหกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงลูกศิษย์ให้หลงเชื่อ ซาร่าเล่าว่าเรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อเธอป่วยเป็นกรดไหลย้อน และลูกชายของเธอแนะนำให้เธอไปรักษากับน้องหญิงและท่านที ซึ่งเป็นบุคคลที่อ้างว่ามีพลังจิต สามารถสื่อสารกับพลังงานลี้ลับและวิญญาณได้ โดยในช่วงแรกเธอเชื่อว่าการรักษาของพวกเขาอาจเป็นเรื่องจริง เพราะพวกเขามีผู้ศรัทธามากมาย และอ้างว่าสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ เมื่อเธอเชิญทั้งสองคนมาที่บ้านเพื่อรักษา เธอพบว่าการรักษาไม่ได้เป็นไปตามวิธีการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่เป็นการสื่อสารผ่านพลังจิต โดยพวกเขาบอกให้เธอพูดว่า หายหรือไม่หายภายใน 3 วินาที หากเธอพูดว่าหาย อาการของเธอจะดีขึ้นเอง แต่หากพูดว่าไม่หาย นั่นหมายความว่าเธอไม่เชื่อมั่นในพลังของพวกเขา และจะไม่มีทางหายจากโรคได้ ซาร่าเล่าว่าเธอรู้สึกสับสน แต่ด้วยความศรัทธาในตอนนั้น เธอจึงเลือกพูดว่าหายตามที่พวกเขาบอก อย่างไรก็ตาม อาการกรดไหลย้อนของเธอก็ยังคงอยู่ และไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่พวกเขาอ้าง หลังจากนั้นไม่นานน้องหญิงและท่านที่ ก็เริ่มเข้ามาพักอาศัยที่บ้านของเธอ โดยที่เธอไม่ได้เชิญ พร้อมกับพาพี่โดมและสหายจากแดนธรรมมาอยู่ด้วย ทำให้เธอเริ่มได้รับผลกระทบทั้งในเรื่องการเงินและธุรกิจร้านกาแฟของเธอ เพราะกลุ่มของพวกเขาเริ่มทำให้ลูกค้าหลายคนไม่กล้าเข้ามาใช้บริการ เธอยังเล่าว่า น้องหญิงมักจะอ้างว่าตัวเองเคยเป็นราพันเซลกลับชาติมาเกิด และเคยเป็นบาร์บี้ในอดีตชาติ ทำให้เธอเริ่มเชื่อว่าคนเหล่านี้มีความพิเศษ และอาจมีพลังพิเศษจริงๆ จนกระทั่งพวกเขาขอให้เธอสร้างหุ่นปั้นของน้องหญิงและท่านที่ตั้งไว้ที่บ้านของเธอ เพื่อให้ทุกคนได้มากราบไหว้ โดยอ้างว่าหุ่นเหล่านี้จะช่วยนำโชคลาภและบารมีมาสู่บ้านของเธอ ซึ่งหุ่นที่ว่ามีราคาสูงถึงหลักแสนบาท ไม่เพียงแค่นั้น พวกเขายังหลอกให้เธอสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับตำนานอาจารย์ของน้องหญิง โดยอ้างว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา และจะช่วยเผยแพร่คำสอนของคลื่นพลังบุญไปสู่มวลมนุษย์ เธอยอมลงทุนไปกว่า 3 ล้านบาท ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่สุดท้ายเธอกลับไม่เคยได้เห็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ เรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านั้น ซาร่าเล่าว่า น้องหญิงและท่านพี่ยังขอให้เธอซื้อรถตู้คันใหม่ โดยอ้างว่ารถตู้คันนี้จะเป็นพาหนะสำหรับการเดินทางไปช่วยเหลือผู้คน และเผยแพร่คำสอนของพวกเขา เธอจึงยอมซื้อรถตู้ให้โดยไม่ได้คิดอะไร แต่เมื่อเธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและความถูกต้องของเรื่องราวทั้งหมด เธอกลับถูกตำหนิและกล่าวหาว่าเธอไม่มีศรัทธาเพียงพอ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดแปลกที่ทำให้ซาร่าต้องอึ้งก็คือ น้องหญิงเคยมอบกระดูกไดโนเสาร์ให้เธอ และอ้างว่านี่คือกระดูกของเธอในอดีตชาติ ซึ่งเธอเคยเกิดเป็นไดโนเสาร์มาก่อน และกระดูกชิ้นนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอต้องเก็บรักษาไว้ นอกจากนี้ น้องหญิงและท่านพี่ยังมอบไม้ชิ้นหนึ่งให้เธอพร้อมบอกว่า นี่คืออาวุธที่เคยใช้ฟาดฟันแวมไพร์และสามารถใช้ปราบมารได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ซาร่าเริ่มสงสัยว่า เธอกำลังถูกหลอกหรือไม่ แต่ด้วยความศรัทธาในช่วงแรก เธอจึงยังคงเชื่อในพวกเขา จนกระทั่งเธอเริ่มได้รับผลกระทบทางการเงินอย่างหนัก เมื่อเธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด และเริ่มพยายามตีตัวออกห่างจากน้องหญิงและท่านพี่ เธอกลับถูกตำหนิว่ากำลังทรยศคำสอนของคลื่นพลังบุญ และจะต้องพบกับวิบากกรรม พวกเขายังอ้างว่าเธอเคยเป็นผีเสื้อสมุทรในอดีตชาติ และในชาตินี้เธอจะต้องมาขอขมาพวกเขาเพื่อปลดปล่อยบาปที่เคยทำไว้ หลังจากที่เธอเริ่มรู้ตัวว่าเธออาจตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง เธอจึงตัดสินใจออกมาเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดผ่าน TikTok โดยโพสต์คลิปแฉพฤติกรรมของน้องหญิงและท่านพี่กว่า 10 คลิป ทำให้เรื่องราวกลายเป็นกระแสร้อนแรงบนโซเชียล เมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนเชื่อว่าซาร่าหลงเชื่อได้อย่างไร แต่หลายคนก็ให้กำลังใจเธอและมองว่า เธอเป็นเพียงเหยื่อที่ถูกล่อลวงจากคำพูดที่ดูมีมนต์สะกด ด้านหนุ่มกรรชัยผู้ดำเนินรายการโหนกระแส ก็ได้ตั้งคำถามกลางรายการว่า นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่ สุดท้ายซาร่าท้าให้น้องหญิงและท่านพี่ออกมาชี้แจง ว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงหรือไม่ พร้อมยืนยันว่าเธอไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมา และต้องการให้ทุกคนรู้ความจริง เพื่อไม่ให้มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงแบบนี้อีก